ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
มีคนเคยบอกนะครับว่า Harley Davidson เนี่ย iron แปดแปดสาม จะไปเล่นมันเครื่องเล็กนะครับ เพิ่มนิดนึงมือ สอง เพิ่มไม่เท่าไหร่ เล่น สี่สิบแปด ไปเลยดีกว่า ผมอยากจะบอกว่าคนที่อยากจะซื้อรถไปใช้งานจริงๆ ไม่ใช่เป็นจิ๊กโก๋โลเดียวเนี่ย iron แปดแปดสาม มีดีอะไรหลายอย่างที่มากกว่า สี่สิบแปด ผมยังแยกไม่ค่อยออกเลย เดินผ่านๆเอ้ยไอ้นี่มัน สี่สิบแปด หรือว่า iron แปดแปดสาม นะครับ ต้องมานั่งสังเกตล้อต้องมาสังเกตนู่นนี่ เพราะมันมีความกลิ่นอายที่มันคล้ายๆกัน แต่มันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับที่มันต่างกัน ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ต่างกันแหละเพราะรถมันคนละ segment กันนะครับ เพราะอย่างในยุคใหม่เนี่ยที่ตอนเนี้ย gen เนี่ยมันหายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด หรือว่า iron แปดแปดสาม เดินไปโชว์รูม Harley Davidson เขาไม่มีขายนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็น New Evolution แล้วอย่างพวก Sportster S หรือว่า Nightster นะครับ Nightster ก็มาแทนนี่แหละ iron แปดแปดสาม ส่วน Sportster S ก็มาแทนที่ในตัว สี่สิบแปด ใช่ไหม ซึ่งเนี่ย มันก็เป็น gen ที่บางคนบอกว่าเออ Harley ในยุคเขาเรียกว่าในยุคยุคหนึ่งที่เป็นคลาสเล็กมันต้องอย่างนี้แหละ เพราะว่าถือว่าอย่าง สี่สิบแปด เนี่ยเป็นรถ Harley ที่ผมว่าขายดีที่สุดเลยว่าได้ ถึงแม้ว่าจะระยะทางได้น้อยอย่างนั้นอย่างนั้นขี่ลำบากขี่ไม่สบาย แต่ต้องยอมรับเลยว่า บ่อยครั้งที่ผมมีโอกาสได้ขี่ สี่สิบแปด หรือแม้กระทั่ง iron แปดแปดสาม มันได้อารมณ์ มันได้ความรู้สึก มันได้เรื่อง emotional ที่มันไม่เหมือนรถรุ่นไหนๆ อารมณ์มาเต็ม performance เราไม่สนนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าความสุนทรีมันมีมากกว่าคนอื่นแบบจริง ๆ ซึ่ง gen นี้แหละ มันใช่เลย gen ใหม่มันขาดหายอะไรบางอย่าง รถมันขับดีขึ้นนะ อย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ character บางอย่างที่ในยุคยุคนี้ที่มันมีนะไม่ว่าจะเป็น iron แปดแปดสามหรือ สี่สิบแปด มันมีนะ มันขาดหายไปอะไรก็ว่ามาซึ่งวันนี้เรากลับมาที่คันนี้กันต่อ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมือสองนะครับ ราคาแข็งโป๊กเลย เพราะว่าคนยังเล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด หรือ iron แปดแปดสาม เนี่ย ราคาแทบจะเบียดกับพวก Nightster มือสองหรือว่าพวก Sportster S เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันมี character บางอย่างที่คนยังถูกจริตกับ gen อย่างนี้อยู่ ซึ่งตามโจทย์เลยวันนี้ที่ผมบอกว่าทำไม คนที่บอกว่าเพิ่มนิดนึงเล่น สี่สิบแปด เลยดีกว่าไหม สี่สิบแปด มันได้ดีตรงที่ว่า หนึ่ง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ iron แปดแปดสาม มัน แปดร้อยกว่าซีซีก็ แปดแปดสาม ก็ แปดร้อยแปดสิบสาม ซีซีนะครับ ดูแรงม้าจริงอ่ะมันต่างกันนิดนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันต่างกันหน่วยตัวเอง มันจะบวกลบกันอยู่ไม่เกินห่างกันประมาณ ห้าหก ตัว ซึ่งมันไม่ได้เป็นนัยยะอะไรที่ต่างกัน แต่โอเค ถ้าเป็น สี่สิบแปด มันจะได้เครื่องใหญ่torque เยอะกว่า ตัวเลขแรงบิดเนี่ย มันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็จะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ ทำไมผมถึงบอกว่า สี่สิบแปด มันคือจิ๊กโก๋โลเดียว อันนี้ไม่ได้ผมพูดเองนะ เป็นเป็นคำที่เขาแซวกัน เพราะว่า สี่สิบแปด เนี่ยได้เครื่อง พันสองร้อย แต่ให้ถังน้ำมันเล็กๆมานะครับทำให้หลายคนทราบกันดีคือ ถ้าจะขี่ออกทริป หนึ่งร้อย โลคือระยะปลอดภัยนะครับ หนึ่งร้อย โลฟังไม่ผิดนะครับ เต็มที่เลยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเยี่ยวใกล้เหนียวแล้วนะครับ <laughs> คือ มันวิ่งได้น้อยมากเพราะถังน้ำมันมันเล็กบวกกับเครื่องยนต์ พันสองร้อย ซึ่งพอเรามาพูดถึงในโจทย์ของ iron แปดแปดสาม เนี่ย iron เครื่องเล็กกว่า แรงม้าน้อยกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า ให้ถังน้ำมันที่ใหญ่กว่า ผมก็งงฮาร์ลีย์เหมือนกัน เอ๊ะ มันอะไรยังไง ซึ่งอันเนี้ย iron แปดแปดสาม มันยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ วิ่งได้ประมาณ สองร้อย กว่าโล สเปคเคลมได้บอก สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าโลเลยนะ เพราะถังน้ำมันถ้าผมจำไม่ผิดมันสิบกว่าลิตรเลยนะ มันจะต่างกับ สี่สิบแปด ที่ถังน้ำมันถ้าจะไม่ผิดประมาณ เจ็ด ลิตรประมาณเนี้ยบวกลบผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ ซึ่งมันเป็นจุดหนึ่งแหละว่า สมมุติว่าคนที่บอกว่าจะซื้อรถไปเดินทาง ไปใช้งานไปข้ามต่างจังหวัด หรือไปเดินทาง touring cruiser อย่างนี้จริงๆ ข้อจำกัดของ สี่สิบแปด มันระยะทางมันน้อยจริง ๆ มันน้อยจริง ๆ นะครับ ไอเนี้ยยังถือว่าปกติ สองร้อย กว่าโลทำให้อย่างสมมุติเรากรณีเราไปออกทริป ถ้าเป็น สี่สิบแปด ต้องไปกับ สี่สิบแปด ด้วยกัน เพราะถ้าไปกับรถปกติรถรุ่นอื่น หรือถ้าเผลอไปกับ จี เอส เอ เมื่อไหร่ จี เอส Adventure เมื่อไหร่นะ เราจะมีความรู้สึก guilty ทันที เพราะว่าเราต้องเติมน้ำมันทุกร้อยโลนะครับ ต่อให้เราบอกว่าเราพ่วงถังน้ำมันเสริมไป ก็ต้องจอดแวะเติมข้างทางนะครับ มันจะต่างกับรถรุ่นอื่นที่ พรวดไปเลย โดยมาตรฐานเราออกทริปเนี่ยโดยมาตรฐานนะครับ บางคนบอกผมออกทริปเนี่ยสามร้อยโลผมเติมทีครับ เพราะว่าผมขับ จี เอส เอ แต่ผมว่าโดยมาตรฐานนะร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโล เป็นช่วงที่กำลังดีที่เราขี่บึ้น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 ระยะทางประมาณร้อยห้าสิบโล แวะพักสะบัดมือสะบัดแข้งสะบัดขาเติมน้ำมัน อันนี้ถือว่ากำลังดี สี่สิบแปด มันไม่ถึง range นั้นไง แต่พอเป็น iron แปดแปดสาม มันได้นะ มันได้ มันก็เลยทำให้โอเคทำโจทย์ของการเดินทาง ผมว่า iron แปดแปดสาม ก็อาจจะได้เปรียบกว่า ซึ่งถ้าพูดถึงความแรงจริงๆนะ อย่างที่บอกว่าแรงม้าไม่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดใครเคยขับ ไม่ว่าจะเป็น iron แปดแปดสาม หรือ สี่สิบแปด จะรู้เลยว่าความเร็วมันไม่เป็นรถที่เน้น performance มันเน้นที่เป็นเน้นที่เรื่องตัวอารมณ์ความรู้สึกที่ในความเร็วศูนย์ถึงร้อยยี่มันให้ความรู้สึกที่แบบโอ้โห ยิ่งแต่งยิ่งได้อารมณ์นะครับยิ่งแต่งยิ่งขี่ลำบากยิ่งได้อารมณ์มาเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแฮนด์แบบขี่ไม่เมื่อยขาแบบกลางๆหน่อยโอ้โหยิ่งเท่เลย แต่มันก็ยิ่งเมื่อยยิ่งลำบากไปเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกว่า ตัวรถพื้นฐานต่อให้เป็นรถเดิม มันไม่ได้เป็นเหมือนเหมือนรถปกติที่โอเค เราจะขี่แบบสบาย หรือว่าจะเป็นพวก อย่างฮาร์ลี่ตัวใหญ่เลยที่เป็นแบบคันใหญ่ๆเลยอันนั้นอ่ะยิ่งขี่สบายแต่โจทย์นั้นมันผมว่ามันออกแนวแบบเป็นรถเด็กแนวใช้คำว่ารถเด็กแนวแล้วกัน วิ่งความเร็วทั่วไปก็ประมาณไม่เกินร้อยยี่ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้ไอ้สี่สิบแปดก็ทำได้แต่อย่างที่บอกระยะทางอันนี้ได้มากกว่า ต่อมาเรามาดูนะครับให้เปรียบเทียบกับ สี่สิบแปดจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่คนใช้ สี่สิบแปดในการเดินทาง หรือว่าจะใช้งานในกรุงเทพหรือว่าบางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในป่าอยู่ในไร่นะครับ ที่ พื้นผิวไม่ได้เรียบ ระยะพื้นของ สี่สิบแปด ตรงเนี้ย ground clearance เขาจะค่อนข้างเตี้ยทำให้มีโอกาสที่มันจะครูดพื้นคือมันเตี้ยกว่ารถปกติ แต่พอเป็น iron แปดแปดสาม จะรู้สึกว่ามันสูงขึ้นมา เพราะสังเกตว่ายางยางก็จะเป็นคนละลมกันนะอันนั้นจะมันจะเป็นยางแบบเหมือนยางแบบสไตล์รถ touring มาที่หน้าใหญ่กว่าหลังนะครับ แล้วก็เป็นเส้นบางๆ เน้นการเดินทาง แต่ถ้าเกิด สี่สิบแปด มันจะออกแนวแบบยาง bobber หน่อยที่หน้าหลังมันจะแบบยางอ้วนๆหนักๆหน่อยแล้วรถมันจะเตี้ยๆนะครับ แต่โอเค สี่สิบแปด มันจะได้ feel ที่ เวลาพลิกเลี้ยวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจุดศูนย์ถ่วงต่ำมันจะรู้สึก feel ที่ขับดีมากเลย ขับสนุกนะครับ แต่โอเคอันนี้ถ้าเกิดโจทย์การเดินทางจริง ผมไม่ได้บอกว่า สี่สิบแปด มันไม่ดีนะ อย่างที่บอกว่ามันดีในอารมณ์เขาเรียกว่าได้เรื่องความอารมณ์ที่ได้มากกว่าคันนี้ แต่ถ้าเกิดในโจทย์ของการเดินทาง ถ้าคุณโฟกัสไปที่โจทย์การเดินทาง ไม่ได้เน้นว่าจิบกาแฟเที่ยวเล่นในกรุงเทพแบบเดินทางระยะไม่เกินร้อยโล เล่น สี่สิบแปด ไปเลย ดีกว่า เพราะว่า สี่สิบแปด อย่างอย่างอย่าลืมว่าเอามาแต่ง แต่งนิดแต่งหน่อยมันสวยละ ไอออนทรงคล้ายๆกัน แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ถ้าเอา สี่สิบแปด มาแต่งมันก็จะสวยกว่า อ่า อย่างที่บอกโจทย์มันมันต่างกันนะ ถ้าเกิดโจทย์คนเน้นเดินทางจริง ไอออนอาจจะได้เปรียบกว่าอย่างที่บอกว่า ground clearance สูงกว่าหลายๆอย่างดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ ระหว่างว่า โจทย์ไหนล่ะ เราตรงจริตโจทย์ไหน มือสองราคาตอนนี้ไม่หนีกันเลย มันต่างกันหลักประมาณห้าหมื่นไม่เกินแสนหนึ่งอะทำให้ ลองดู แต่ iron แปดแปดสามรถในตลาดตอนนี้น้อยกว่านะ เพราะว่าเหมือนคนจะมองโฟกัสไปที่โจทย์ว่าเล่นเครื่องพันสองเลยดีกว่า สี่สิบแปด เลยดีกว่า เพราะว่า สี่สิบแปด มันแต่งได้สวยกว่านะครับ ก็ว่าไป ต่อมาเรามาดูที่รถนะครับ อะไรล่ะที่เป็น character ที่รู้สึกว่า ในรถ gen เนี่ยที่คนพูดถึง พอมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ หลายคนถึงก็แบบแม่ ราคาขึ้นเลยทีเดียวในโฉมเก่านะครับ เพราะว่าอะไรมันมีความแนว มันมีความดุดันนะครับ มันมีความสั่นสะเทือนสั่นไหวที่เออนี่แหละคือ American cruiser ที่แบบมันต้องดิบๆอย่างนี้นะครับ และนี่ผมคันนี้ได้ท่อ Van and High เดี๋ยวลองฟังเสียงดูว่าเป็นไง ฟ้าลั่น อันนี้กองเดิมทุกอย่างเดิมนะ มีแค่ท่ออย่างเดียว ขออนุญาตดับเครื่องเพราะขี้เกียจตะโกนแข่งกับเสียงท่อนะครับกุญแจเป็น keyless นะผมเลยกดสตาร์ทได้เลยกุญแจไว้ตรงนี้ ซึ่ง พอเป็นท่อ Vance and Hines เนี่ยโอ้โห ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด หรือว่าเป็น iron แปดแปดสาม มันต้องท่อ Vance and Hines ตัวนี้ที่มันได้อารมณ์แบบ นี่ขนาดกองเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ ถ้าเกิดคนไปจูนสเต็ป แบบเดินดับไม่ดับเหมือนสไตล์ยุคคาบูนะ ตับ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  รถพวกนี้เนี่ยบอกว่าไม่ต้องขี่แค่จอดเดินเบามันก็หล่อแล้ว เสียงมันดิบมันได้อารมณ์จริง และอยากบอกว่าสูบวีรุ่นไหนๆก็ไม่ได้ให้อารมณ์ได้แบบนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าต่อให้เป็นยุคใหม่ในตัว Sportster S หรือว่า Nightster เดินเสียงท่อต่อให้เป็นท่อทรงนี้เลย ก็ไม่ได้เสียงแบบนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของในยุค air cool เสากระทุ้ง ของ Harley Davidson เลยก็ได้ แล้วก็ความสั่นสะเทือนความสั่นไหวที่แบบว่า รุ่นใหม่มันไม่สั่น แต่คนบอกว่าอยากให้มันสั่นอย่างเงี้ย ก็เออมันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงสังเกตว่าเวลาสตาร์ทเนี่ย ตัวรถเนี่ยเขาจะมีตัวกระเดื่องคอม้าตรงนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่กระเดื่องคอม้าเนี่ยมันเหมือนเป็นไม้ตีกลองของรถยนต์ที่ ปล่อยให้เครื่องมันเครื่องมันจะไม่ fix อย่างมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยเฟรมอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เอาเครื่องยัดเข้าไปน็อตเครื่องทุกอย่างมันจะล็อกเข้าไปเลย ทำให้เครื่องถ้ามันสั่นมันก็จะขึ้นเฟรม แต่เนี่ยเครื่องเนื่องจากมันสั่นมาก แล้วมันเลยทำให้ต้อง เขาเรียกว่าต้องมีเหมือนตัวเครื่องมันให้ตัวได้บ้าง เป็นลูกยางมีบูทเขาเรียกว่าเหมือนรถยนต์ที่มียางแท่นเครื่องอะมันไม่ได้ fix เข้าไปกับเฟรมอย่างนั้น อ่า ถ้าสังเกตดูดีๆ เฟรมมันจะนิ่งๆ แต่เครื่องมันจะสั่น ดิ๊ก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 เห็นไหมมันจะมีให้ตัวได้ อันนี้แหละคือฮาร์ลีย์นะครับ อ่า นี่แหละเป็นอะไรที่แบบ มันสะเทือนใจแบบ แบบสะใจมากๆนะครับ แล้วก็นอกนั้นโดยรวมก็อย่างพวกสายพานขับนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรมันมาก แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องตัวนี้มันจะเท่นะมันเป็นระบบ dry sump นะครับ คือ อ่างน้ำมันเครื่องอยู่บนนี้ ปกติรถทั่วไปจะเอาน้ำมันเครื่องไปนอนอยู่ก้นแทงใช่ไหมแต่เนี่ยเขาจะมีการดูดมาไว้บริเวณนี้ เพื่ออะไร เพื่อให้ฮาร์ลีย์เขาออกแบบมาเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถกดต่ำลงไปได้ เพราะถ้ามันมีเรื่องตัวอ่างน้ำมันเครื่องเครื่องต้อง ซี จี ของรถจะสูงขึ้นมา มันต้องยกเครื่องให้สูงขึ้นมา แต่เนี่ยคือรถมันจะไม่มีอ่าง มันมีอ่างน้ำมันเครื่องแต่มันจะเล็กกว่าปกติ แต่เขาจะน้ำมันเครื่องมาปั่นแล้วมาเก็บไว้ตรงนี้ ซึ่งก็ถือว่าโดยรวมนะครับ มันก็เป็นรถ แนวแนวเหลือเกิน แล้วก็หายากด้วยราคาแข็งด้วยตอนนี้นะครับสำหรับรถมือสองนะครับ สังเกตว่าเนี่ยผมมาคล่อมอ่ะ ถ้าเป็น สี่สิบแปดอ่ะจะเตี้ยบึกเลย ส้นเท้าผมจะแบะกับพื้นเลยนะครับ แต่พอเป็นไอออนเนี่ย ขาผมจะจิกๆยกๆขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอก ground clearance เขาสูงกว่าล้อหน้าเขามีความกว้างที่กว้างกว่านะครับ อ่า วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับ iron 883 แล้วอย่างที่บอกว่าโจทย์อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ดีกว่า สี่สิบแปด แต่ถ้าเกิดโจทย์คนเดินทางมันก็ดีกว่าจริงๆ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าเน้นกำลังเน้นเดินทางทั่วไปสั้นๆใกล้ๆ เรามีรถใหญ่ไว้เดินทางอยู่แล้ว สี่สิบแปด ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งโจทย์ใครโจทย์มันอยู่ที่เราชอบแบบไหนนะครับ วันนี้เรื่องประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ